สวัสดีค่ะ
Good morning sunshine
กลับมาอีกแล้วนะคะกับ FoodSighting ที่ New York ค่ะ
เย้
เบนค่ะ
อุ้ยค่ะ
ก็วันนี้ปุ้ยจะพาไปไหน
วันนี้เนี่ย นุ้ยจะพาเบนไปกินสิ่งที่ฮิต ฮอตที่สุดในตอนนี้
คืออะไร
เขาเรียกว่า Supreme
อะไรคือ Supreme ชื่อเหมือนไอ้นี่เลยอะแบบว่าแบรนด์เสื้อผ้า
Supreme ใช่ไหม
เออแกจะพาฉันไปกินเสื้อผ้าหรอฉันไม่ใช่แบบว่ามาลงมาแรงนะ
แต่ว่า แทะกิน
เออ
ไม่ใช่เธอ Supreme เนี่ยมันจะคล้ายๆ croissant แต่ว่ามันจะกลมๆ croissant มันจะเป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมใช่ไหม
เดี๋ยวคือพีคมาก
เราเรียกไม่ถูก แต่ว่า
พีค croissant คือพระจันทร์ค่ะไม่ใช่สามเหลี่ยม
ร้านเนี้ย อ่ะนั่นแหละคือแบบร้านเนี้ยแถวจะยาวมากปกติแล้วอะแล้วก็หนึ่งคนซื้อได้หนึ่งชิ้น
โอ้
อืม
อ่ะแล้วยังไงแล้วมันอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่โนโหเมื่อกี้เราเดินมาจาก soho อ่า
โนโหคืออะไรไม่เคยได้ยินเราได้ยินแต่ soho
โนโหกับ soho มันก็คือพื้นที่ใกล้เคียงกัน
อ่าฮะ
โดยมีถนนหนึ่งเส้นตัดผ่านก็คือถนนฮูสตันสตรีท
อะไรที่เหนือฮูสตันก็คือเรียกว่าอะไรโนโห
โนโห
อันที่อยู่ใต้ฮูสตันก็คือ soho
yes sir
อ่า
yes ma'am
โอเคโอเค
เหมือนเขาย่ออ่ะ
งั้นก็ อ่าใช่ใช่เพราะขี้เกียจพูดเนอะ
เออ North and South
North of Houston กับ South of Houston
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็รอไปดูแล้วกันว่าอี Supreme เนี่ยที่มันว่าเนี่ยอีกลมๆเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
แน่เลยไป
ไปค่ะ
นี่วันนี้ไม่มีคนเลย
ถึงแล้วค่ะแกคนเยอะมากแกดูดิ
ถึง
ยาวกูเริ่มงงแล้วว่าแบบเอ้ยมันฮิตจริงปะเนี่ย แต่ไปอ่านในแบบว่าพวกรีวิวมาเขาบอกว่าเออคนเยอะจริงก็วันนี้เรามากับ Lucky Girl New York Lucky Girl นะคะ
ช ก
คือไม่มีคนเลยหรือว่าของหมดแต่เข้าไปดูกันค่ะ อ่ะฉันรู้แล้วว่าทำไมเรา lucky แบบไม่มีคน
ยังไง
เพราะว่าเมื่อกี้ไปถามพนักงานมาพนักงานบอกว่าอี
โป๊ะ
Supreme ที่นางพูดถึงเนี้ยมันมี3เวลาขายก็คือ8โมงเช้าเที่ยงแล้วก็4โมงเย็น
อืม อืม
เออซึ่งถ้ามาช่วง11โมงเนี้ยก็คือของหมดแล้วเขาก็เลยไม่มีใครรอก็จะเข้าไปซีได้ตอนเที่ยง
ใช่
อืม
ก็ต้องมารอไลน์นะคะสุดท้ายแล้ว
เราก็ และฉัน
แล้วก็มึงก็นั่งกินในร้านไม่ได้ด้วยค่ะ
เออใช่เขาไม่ให้สั่งในร้านนะคือเขาบอกว่า
อืมไม่ได้
priority คนที่มาต่อแถวก่อนใช่แล้วถ้าเหลือแล้วไล่หมดค่อยเสิร์ฟในร้าน
มายืนรอเท่านั้น อืม ใช่แต่ว่าวันเนี้ยก็คือดูแล้วอะไม่น่ามีไลน์เพราะว่า
อืม อันนี้วันศุกร์ด้วยเออ
มันเป็นวันทำศุกร์เออคนทำงาน
แต่ฉันน่ะแอบไป search ดูแล้วว่า Supreme แกคืออะไร
คืออะไร
มันคือ New York roll ที่ฉันเคยกินที่ฝรั่งเศสตอนนั้นน่ะ
อ่า
เออฉันไปฝรั่งเศสแล้วไปปารีสก่อนไปกิน New York roll เสร็จแล้วฉันก็ย้ายไป
อืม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 
เอาไปเที่ยวที่หมู่บ้านที่แบบว่าเป็นหมู่บ้าน Beauty of the Beast ไม่รู้แกได้ดู
อ่า
One Dish ตอนนั้นไหม
ฉันน่ะก็ยังไม่ได้ดูหรอก <laughs> สาว new york ก็คือ busy ไง
ไม่ติด ไม่ติดตามเลย
สาว new york ก็คือ busy แต่ว่าเห็นผ่านๆว่าพี่อะไปมา
เออ ใช่เป็นหมู่
แต่ฉันน่ะก็ไปเจอเบลมาเหมือนกันไง
เดี๋ยว
ฉันก็เลยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ที่เธอไปเพราะฉันก็ไปเจอเบลมาเหมือนกัน
เบล เบลไหนยังไงแล้วไปเจอยังไง
เบลเพื่อนรัก
เบลเพื่อนรักอันนี้คือเพื่อนชื่อเบลหรือยังไง
ไม่ใช่ เบลที่มาจาก Beauty and the Beast เธอ
อ่าไหนไหนเล่าเล่าไปเจอมายังไง
อึ้งดิอึ้งดิอึ้งดิ ก็ฉันก็เพิ่งไป Disney on Ice มา
อืม
เป็นไงสวยปังไม่ไหว
เอ้ยไม่เคยคิดเลยคือมันดูเป็น activity สำหรับเด็กมาก
ของเด็กใช่แต่ว่าอยู่ที่เนี่ยไปดิสนีย์ได้ตลอดเวลาเวล่ำ เราว่านั่นคือความฝันของสาวๆหลายคนนะ
อ่า
แล้วการที่เราไป Disney on Ice อ่ะก็คือถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะตั๋วมันก็จะแบบแพงมากๆๆๆๆๆๆแต่ว่าที่เนี่ยตั๋วเริ่มต้นที่20เหรียญ
ก็คือ600-700 บาท
อ่ะถ้าตีเป็นเงินไทยใช่แต่ว่าอยู่บนยอดดอย
ถูกมากเออ อ่าอ่าแต่ก็ยังโอเคอ่ะ
อาจจะตั๋วที่น้องซื้ออะประมาณเกือบ100เหรียญ
อ่าแต่ก็คืออยู่ใกล้มาก
อ่า อยู่ใกล้มากแทบจะขี่คอนักแสดงอยู่แล้ว
อ่า
แล้วน้องก็ on top ไปอีกเขาก็อยากไป meet and greet กับเบลกับมิกกี้เมาส์
โอเค
สาระไม่อยู่จริงค่ะ
โอเค โอเคนี่คือการที่ไปเจอเบลมาอ่ะแล้วเบลทำอะไรบ้างแก
ในงานก็แบบว่า มีแต่เด็กหมดเลยแม่เด็กแบบ ร้องไห้กระจองงอแงมีสอนพับดอกไม้แบบดอกกุหลาบจากกระดาษเพราะว่า
อ่าก็คือพับเป็นตัวกุหลาบของ Beauty and the Beast เฮ้ยเก
ใช่แล้วก็มีเมนูกระดาษมาเป็นแบบว่าธีมของมันอะไรเงี้ย
๋ เฮ้ยเก๋มาก
อืมเก๋มากแล้วเบลก็ออกมาเล่านิทาน เรียกว่านิทานปะวะไม่รู้อ่ะ
ก็คือมาเล่าเรื่องว่า Beauty and the Beast เป็นยังไง
เออมา เล่าเรื่องใช่แต่ถามว่าฟังรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องไม่ใช่ว่าฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะเด็กงอแงร้องไห้อะไรก็ไม่รู้
อ๋อเสียดายงั้นต้องกลับไปใหม่แล้วล่ะค่ะต้องไปแบบไปใกล้กว่านี้นะคะ
เราก็เจอพี่มิกกี้ซึ่งพี่มิกกี้อ่ะก็แบบ
อ่า
น่ารักไอ้อ่ะก็แบบคิดฉันหน่อยสิคิดฉันหน่อยสินี่ก็แอบนึกในใจว่าข้างในนั้นน่ะ
แกโควิดสุดฤทธิ์คือทุกคนคิดเขาหมดเลยคือแบบอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
แล้วแกคิดไหม
คิดดิรออะไรล่ะ
อ่ะโอเคคุ้มค่ะจ่ายเงินไปแล้วเอาให้คุ้มอ่ะแล้วถ้ามาตัวโชว์ตรง Disney on Ice อ่ะมีอะไรบ้าง
ถ้าตัวโชว์ก็เป็นโชว์ main theme Frozen โมอานาซึ่งถูกอันอะมีอยู่โชว์หนึ่งสั้นสั้นสั้นมากสั้นจนตกใจห้ามกระพริบตาคือโชว์โคโค่
อ่ะฮะ
มาร้องหนึ่งเพลง
ทำไมอ่ะ เอ้ยฉันไม่นึกว่าโคโค่จะดังที่นี่มันดูมีความแบบเม็กซิกันดูแบบว่าเป็นลาตินดู Spanish อ่ะ
ใช่ไหม แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยก็แอบสอดแทรกความรู้นิดนึงว่าภาษาที่สองของเขาส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกเรียนภาษาลาติน
อ่าภาษาสเป
อ่าใช่แบบ
น อืม
mamacita อะไรอย่างงี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
เด็กๆเนี่ยคือเซอร์ไพรส์มาก
อ่า
ร้องเพลงเหมือนแกอื้อหือ
แกมันคือคอนเสิร์ตของเด็ก
ใช่ ใช่แบบขนาดเพลงกันภาษาสเปนอะแบบเด็กๆแบบ español español
โอ้ my god
คือฉันประทับใจมาก เด็กรู้ว่าจะต้องกรีดตอนไหน ต้องร้องตอนไหน ต้องเต้นตอนไหน คือมันเหมือนเราไปดูคอนเสิร์ตผู้ใหญ่อะเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะเอ้ย
มันเลิศ
ฉันว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะเอ้ย
ดีมาก
ฟังแล้วอยากไปดูบ้างเลยคือไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยว่ารู้สึกว่าก็ไปนั่งดูเขาเล่นไออะแล้วแบบยังไงอ่ะ
เขาจะบอกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบถ้าเป็นคอนเสิร์ตผู้ใหญ่ที่เนี่ย ก็จะไม่ค่อยแบบมีไฟกระพริบใช่ไหมถ้าแบบเราไปคอนเสิร์ตเกาหลีก็จะมีแท่งไฟ
อ่าอ่าใช่ใช่
อ่ะ แต่คอนเสิร์ตฝรั่งที่เนี่ยเขาจะไม่มีอ c เซสซอรี่อะไรอย่างนั้นเยอะ
เออ
อ่ะคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก็ยังแจกแหวนไฟนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ Disney on Ice ค่ะไฟกระหึ่มเพราะว่าเด็กเขาก็จะมีหัวแบบเจ้าหญิงแล้วมันก็มี
อ่ามีเครื่องอ่าเตรียม prop มาเอง
เตรียมพร้อมมาเองลูกโป่งลูกโป่งที่เป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยแบบ joy สุดๆอ่ะ
อ่า
มันคุ้มมากๆมันคุ้มมากๆ
เอ้ยไว้ต้องไปลองอะไรอย่างนี้จะกลับไปอีกนะ Disney on Ice อะ
กลับไปอีกค่ะปีหน้าก็กลับอีกปีไหนก็กลับอีก
แสดงว่าแบบว่ามันดีมากจริงๆเนาะอ่ะเดี๋ยวว่าฉันต้องหาโอกาสไปลองบ้าง Disney on Ice
เธอต้องไปฉันจะพาเธอไป
อ่ะ อ่ะโอเคนี่เหมือนจะแบบว่าใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปไลน์ต่อแถวแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า Supreme ที่เนี่ย
เป็นไง
เป็นยังไงฉันน่ะไปศึกษามาว่าจริงๆแล้ว
และคือ
Supreme อ่ะหรืออี New York roll เนี่ยมัน
อืม
originate มาจากที่นี่ Lafayette New York
อ๋อเหรอ คือร้านนี้เหรอ
ใช่ ใช่คือร้านนี้เลยคือเชฟชื่อว่าสกอตนางแบบว่า create อีตัว Supreme เนี่ย
อืม
มาจากเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนดัดแปลงมาจาก pain au chocolat หรือว่า croissant ช็อกโกแลต
อ๋อ
แล้วก็แบบเอ้ยจะทำยังไงให้มันแบบว่าไม่เหมือนเดิมดีเพราะปกติมันก็เป็นแบบช็อกโกแลตสองแท่งสอดอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็น croissant ช็อกโกแลตที่ทั่วไปที่เราเคยเห็นใช่ไหม
ที่เห็นตามรูปแบบที่ฉันบอกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรนั่นน่ะอืม
เออ ใช่แต่คราวนี้เขาก็มาทำเป็นแบบเป็นวงกลมแล้วข้างในเป็นไส้ครีมจะมีความคล้ายๆกับโครนัทที่เป็น croissant โดนัทแต่อันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งซึ่ง
อือหือ
originate จากที่นี่เรียกว่า Supreme เสร็จแล้วมันก็ไปดังที่แบบลอนดอนไปดังที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเปลี่ยนชื่อเป็น New York roll เฉยเลยซึ่ง
อืมอืมอืม
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแต่เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า New York roll หรืออี Supreme เนี่ยจะปังแค่ไหนตัว original ไปค่ะ
ไปค่ะ
แถวค่ะ
ยาวไม่ไหวแม
ยาวไม่ไหวแล่้วแต่คือเรายืนหนึ่งนะมาก่อนคนแรกยืนหนึ่งเดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ มาละค่ะ เมื่อกี้มีบางคนบอกว่าไปนั่งแบบว่าฟังเบลเล่านิทานคราวนี้มากิน croissant กับเบลนะคะ
กูช็อกค่ะ โอ้ my god เราต้องทำอะไรกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เบลไหมล่ะ ก็ได้มาแล้วเนาะ croissant Supreme ติด Supreme ตะดานของเบนได้เป็นพิทาชิโอ
ตอนแรกเราหนูว่าอะไรหรือปะ
คือ green tea
ใช่
แกคือนี่คือร้านฝรั่ง green tea ไม่มาจ้ะฝรั่งเศสด้วย
เอาเขาอาจจะแบบ
อืม
feel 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 joy ๆอันนี้ของเรา
เป็นสตรอเบอรี
เป็นส่ตรอเบอรี่เราว่าเขาทำเป็นแบบวาเลนไทน์ได้ป่ะหรือว่ายังไงอ่ะ
ใช่แล้วว่าน่าจะ seasonal เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ารสยืนพื้นจะเป็นช็อกโกแลตกับพิสตาชิโอแล้วจะมีอันนึงจะเปลี่ยนเป็น seasonal ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นช่วง winter ก็จะเป็น eggnog
อื
แล้วนี่วาเลนไทน์กำลังจะมาก็เลยเป็นสตรอเบอรี่
ม ใช่จ้า น่ารักเชียว
ก็ มาลองชิมดูว่าเป็นยังไง ขอชิมของเราก่อนละกัน
เอาชิมของฉันก่อนได้
เชียร์ค่ะ
เชิญค่ะ เนี่ยเท่าหน้าเลย
อืม
หนูไม่เห็นนี่เป็นกินเลยเมื่อกี้ ขออีกทีได้ไหมติดปากไปหมดละ
อืม ไส้ทะลักอ่ะ ทะลักมาก
ขอชิมได้ดิ
ลุยค่ะสตรอเบอรี่ฉีกเลย อ๋อข้างในเป็นครีมอะไรอ่ะมันดูไม่ใช่ครีมสตรอเบอรี่เนาะ
เราว่ามันน่าจะเป็น แค่การตกแต่งปะ เดี๋ยวชิมก่อน
ไม่เราอยากรู้ครีมว่าครีมเป็นอะไรอ่ะ ตอบได้ไหมอ่ะว่าคืออะไร
น่าจะเป็นราสเบอร์รี่อ่ะมันเปรี้ยว มันเปรี้ยวแบบ
ขอชิม
หรือว่าแบบ อันนี้น้องไม่ปลื้มอ่ะ
แรกมา
แรก
passion fruit อร่อยฉันชอบแต่ถ้าคนไม่ชอบ passion fruit ก็คือกระโดดเลยจ้า อันนี้ฉันชอบเพราะว่ามันแบบมันไม่หวานมากอะตัวพิสตาชิโอจะแบบสำหรับเราเราว่ามันหวานไปนิดนึง แล้วก็
บอกเราอยากรู้ว่าสีแดงๆคืออะไรขอชิมได้ไหม
ได้
ขอเป็นคนนิสัยไม่ดี
เอาเลยอันนั้นน่าจะเป็นมาการอง อืม ก็ถามว่า croissant นี้ควรไหมเราว่าเฮ้ยมันเก๋ดีอ่ะแล้วแบบรสชาติมันก็แบบบางคนก็บอกหวานมากแต่เราว่ามัน ไม่หวานเกินไปขนาดนั้นแล้วเขา layer มาแบบ อยากให้ดูอ่ะเออ layer มาแบบดีมากเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ เบรกกำลังดี croissant หอมเนย
ตัวหอมเนยจริง
แล้วก็ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือแถวมันจะยาวมากอย่างเบนซ์มาถึง11โมงก็มายืนรอจนถึงเที่ยงเพราะเขาได้เที่ยงใช่ไหม แต่ระหว่างว่างอ่ะเราก็นั่งเล่นไอจีทำนู่นทำนี่เมามอยกับเพื่อนไปไปก็แป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแล้วว่า
ใช่ อ๋อเบนซ์เธอต้องบอกทุกคนด้วยนะว่าหนึ่งคนสั่งได้แค่หนึ่งชิ้น
ใช่หนึ่งคนสั่งได้หนึ่งชิ้นเท่านั้น
แต่เรามาสองคนเลยสั่งได้สอง
ใช่ก็ วันนี้ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเบลขอลาไปก่อนนะคะ
เกลียดที่แทนตัวเองว่าเบลค่ะ
ก็วันนี้เบลว่าลาวันนี้ผมถูกด้วยนะมัดปงมัดเปีย ก็เดี๋ยวเบลขอตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากับ FoodSighting นะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนเราไปกินอะไรนะคะบ๊ายบายค่ะ
ไม่มีเวลาจะพูดแล้วจริงๆค่ะต้องกิน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
ติดตามพวกเราได้ใน IG และ YouTube The Foodbumps นะคะ